นวัตกรรมใหม่ครับ นี่ ว่างๆหรือว่างจัดก็ไม่รู้นะ นี่ งงสิครับมันคืออะไร นี่ครับ ดัดแปลงมาโดยเฉพาะ อ่าตัวนี้ใหญ่อยู่แล้วจุสายได้เยอะอ่า นี่ครับ เดี๋ยวจะงงว่ามันคืออะไร นั่นแน่ ที่กอสายรอกไฟฟ้าครับ เพื่อความแน่นของสายที่ใส่เข้าไป ใช้ได้กับรอกทั้งสองเบอร์นะครับ นี่ เวลากอสายออกสว่านหมุนเอาเลยครับอ่า เวลาสายแน่นๆ เจอปลาใหญ่ๆ สายจะได้ไม่จมลงไปนะครับ ครับ ชุด
เบิ่งคักเบิ่งแหน่แทละคิดจังใดก็ให้บอกมา
ที่กอสาย DIY นะครับอ่า
เบิ่งเคียงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหูบ่ว่าใจมันละลาย
ครับ
มาเวียนมาวนมาหยอก แต่บ่บอกหูสึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจ คือสิได้เจาะไข่แดงแม่นผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นผู้ใดมาซ่อมเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิ่งสิฮักปานใดก็คงบ่ได้ฮักอายบ่ยอมสิแพ้แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้